ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะ แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางฮานอยมัดรวมของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ฮานอยมัดรวมของลุงหมานส่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นสองอาจารย์ คือของลุงหมานกับของลุงเมืองชนเนาะค่ะเนาะ ของลุงหมานก็สิเป็นชุดวินนะคะ 349 ชุดเพิ่นวิ่งให้วิ่งให้รูดก็คือ 4 กับ 9 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขสามตัวของเพิ่น 724 แล้วก็ 24 แล้วก็ 74 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ 75 แล้วก็ 94 <coughs> อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานมื้อวานนี้พลาดค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อวานนี้พลาด ลุงหมานรู้สึกว่าจะบ่เข้า ว่าเดี๋ยวเด้อ อ๋อ ลุงหมานเข้าฮานอยปกติ เข้า 7 นะคะ มื้อวานนี้เข้าฮานอยปกติ ลุงหมานเข้าฮานอยปกติ ขอโทษ ขอโทษค่ะ ลุงหมานเข้าฮานอยปกตินะคะ ของลุงเมืองชนน่ะ เข้าทุกนอย เพราะว่าเพิ่นให้เฮาวิ่งรูด 5 เนาะ มื้อวานนี้เนาะ รู้สึกว่าเข้าทุกนอยนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อวานนี้ แม่นค่ะ แม่น เข้าทุกนอยค่ะ ของลุงหมานเข้า 7 ของลุงหมานเข้า VIP ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ เข้าฮานอยปกติ โอ้ ขออภัยค่ะท่านผู้ชม เข้าฮานอยปกติ แม่นบ่ นี่ก็จำบ่ได้เดี๋ยวนะคะเด้อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ ฮานอย ฮานอยของลุงหมานนะคะ เข้าที่ 7 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้า 7 เนาะ มื้อวานนี้เนาะ <coughs> ก็คือฮานอยปกติก็คือ 79 นั่นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือ 79 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นฮานอยของลุงหมานนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือฮานอยของลุงหมานมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยชัดเท่าใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ แอดก็ว่าน่าจะเข้าปกติคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานให้เน้นที่ 4 เนาะค่ะเนาะ 24 74 94 75 นะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางฮานอยมัดรวมของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเป็นฮานอยมัดรวมของลุงเมืองชลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงเมืองชล เพิ่นให้พิเศษ พิเศษคือ 9 กับ 0 นะคะ ท่านผู้ชมสังเกตตัวที่เพิ่นขีดเส้นใต้คือเพิ่นเน้นนะคะ ท่านผู้ชมสิเน้นหรือบ่เน้นนำเพิ่นก็ซ่าง อันนี้คือชุดที่เพิ่นให้มาเต็มนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดเต็ม ปกติเพิ่นก็ให้ 6 กับ 7 นะคะ ตัวเด่นของเพิ่นก็คือ 63 67 69 ส่วน VIP เพิ่นให้เน้นที่ 5 4 กับ 5 เพิ่นให้เน้นที่ 5 ตัวเด่นของเพิ่นก็คือ 54 53 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ชุดพิเศษของเพิ่นก็คือ 65 69 60 62 63 67 นะคะ มื้อวานนี้เพิ่นบอกให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน วิ่งรูดที่ 5 ก็แม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ 5 เข้าครบชุดเลย นี่ค่ะ มื้อวานเพิ่นบอกให้วิ่งเร็วรูดที่ 5 เนาะ พิเศษก็ 45 ปกติ 53 VIP 75 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงเมืองชลนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้เพิ่นบอกให้วิ่ง 6 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูดที่ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยของลุงเมืองชลนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายชัดๆ ลงท้ายคลิปอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆ เลย อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ นี่ค่ะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลย มื้อวานนี้เพิ่นบอกให้วิ่งรูดที่ 5 ก็เข้า 5 ทั้งพิเศษ ทั้งปกติ ทั้ง VIP มื้อนี้เพิ่นบอกว่าให้วิ่งรูดที่ 6 นะคะ ทั้งสามนอย วิ่งรูดได้เลยนะคะ เพิ่นบอกว่าวิ่งอย่างเดียวก็รวยได้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของลุงเมืองชลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับบ่ายกับเย็นแลงนี่ เย็น เย็นๆ บ่แม่นบ่ายค่ะท่านผู้ชมค่ะ เย็นๆ กับค่ำๆ ของมื้อวันที่ 20 ตุลาคม 2565 เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ส่งมาสองอาจารย์ แอดก็เอาลงสองอาจารย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสมมุติว่าของอาจารย์สมยศส่งมา เดี๋ยวแอดจะเอาลงอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าบ่ทันแอดก็จะโยนลงกลุ่ม อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขแนวทางต่างประเทศ ถ้าสมมุติว่าแอดมีภารกิจ แอดยาก แอดจะเอาลงกลุ่มไลน์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เป็นสายต่างประเทศ แอดจะให้เข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากลุ่มไลน์แอดจะโยนลงในหั้น สามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทางได้ง่ายกว่าเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนนี้ลาวพัฒนาหลายท่านหลายคนก็มีเฮเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสายด่วน สายด่วนเข้าตัวเดียวนะคะ สายด่วนเพิ่นให้ 21 มันออก 11 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นมื้ออื่นสายด่วนบ่พลาดแน่นอนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขที่เพิ่นส่งมาล่าสุดบ่สามารถเอาลงได้ มันสิเป็น 11 12 21 32 23 67 76 ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าเอาลงมา เพิ่นเอามาช้า แอดจะลงในกลุ่มไลน์เลย มื้อคืนนี้เอาลงในยูทูบ กว่าสิลงได้ก็ท่านผู้ชมก็โหลด มันเน็ตช้าท่านผู้ชมค่ะ โหลดจนไปฮอด 2 ทุ่ม จึงโหลดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่บ่เป็นหยัง อันนี้มันมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์อยู่ ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะคะ ตั้งหลักใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วางแผนใหม่ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับของลุงเมืองชลเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไปพิจารณา เอาไปเสี่ยงซื้อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ผู้ใดเข้ามาเจอคลิปนี้ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะ เย็นวันนี้ขอให้รวยๆ ทุกคนนะคะ ขอให้ได้มีค่าปลาทูกลับคืนมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางฮานอยเฮาส่วนมากคนจะบ่ค่อยซื้อหลาย หรือผู้ใดซื้อหลายก็ขอแสดงความยินดีนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะไปตามแม่เพชรร้อยล้านอีกเทื่อหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ